โอ้ยดูน้องเพชรทำโอ้ยเก่งจังเลยลูก มายายให้มันตรงนี้ก่อน เปลี่ยนเลย เปลี่ยนเลย ถอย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 เพิ่นบอกให้อ้ายถอย <laughs> ลากไปเลย <laughs> ลากอ้ายไปเลยบ้างเลย <laughs> โอ้โอ้โอ้ย มันมาจากไอ้นี่พ่อ ที่โรงมันแตกนี่
ลากอ้ายไปยังไงเนี่ย เพชรมันจะบาดตูดลุกขึ้น
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ หมดอยู่ไหนนี่โอ้หมดมันเข่านี่ นี่ พอมันต่ำตีนบาดเลยมั้นี่
บาดละตีนไปบาดนี่
ต้องเอาแนวมาเต่งไว้ติฮะ แผ่นอันนี้ออกหมดเหรอพี่น้องพูดนะ เอาพี่โป้มากินไหนนี่แล้ว บันทึกเลยแล้ว
เนาะ ไม่เกือบ ว่านั่นมันก็เข้าใจอยู่มันติดกันก็เข้าใจอยู่แต่ว่าก็ต้องแล้วคุณก็ต้องมาก่อนว่าหาหวย ตอนนี้หวยนัดยังมาสอบคุยกันยังมาสอบอยู่ เอาอยู่นี่นะไปกูมา ต้องไล่กันเป็นตลอดไปด้วย ว้ายเจ้าก็ยังนัดไปอยู่เต้านี่กันยังไงกัน
ตรวจอะไรกันตรวจอะไรกัน
ไอ้ดูว่าไง
ขอ โอ๊ย มาหน่อยนี่ ได้เอานี่มาเต่งไหม เออตายมาละ เห็ด เห็ดมาตายมาละ โอ้ยตายตายโอ้ยตายตาย โอ้ยตกตกตก ไปขึ้นไปเล่นไหมขึ้นไปเล่นทั้งที่นอนผุดไป เล่นทั้งที่นอนได้ลูกไป ไปเลย ไปมันเย็นแล้ว เดี๋ยว มายายเก็บ นี่ในแม่น้ำมันจะออกนี่ มันยังไม่หมด หอมให้มันหอมก่อนนี่ให้มันอยู่ตรงนี้น้ำหอม ให้พ่อกับแม่ดมก่อนดมก่อน หอมไหมหอมไหม หอมไหม หอมไหม หอมหอมหอมโอ้ยหอมพ่อกับแม่อีกแล้วโอ้ยหอมพ่อกับแม่อีกแล้วหอม หอม หอม
แม่
แม่แม่แม่ ให้พ่อกับแม่หอมหอม หอมแม่ แม่ แม่ แม่หอมก่อน โอ้ย โอ้ยค่อยๆลูกอย่าตีแรงค่อยๆตีค่อยๆ หอม เอาเนี้ยติ่งนี่ไว้มันแตกซุ้มมันกระเบี้ยงขึ้นนี่ยามันเหมือดเก่า
เจ็บว่า
แม่ พ่อ พ่อบอย แม่ แม่แอน นี่ไง นี่ไง <laughs> no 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 ห้ามออกนะลูกเอาออกไม่ได้นะคะ ออกไม่ได้ลูกมันเป็นน้ำยา มันหอม เอาไว้นี่เอาไว้ในห้องแม่เอาไว้ในห้องยายเนี่ยห้องมันจะได้แบบหอมหอม หอม หอม